ให้เจ้าอยู่กองเงินกองคำมาสู่สองมาสามใหุ้เจ้าย่อมือสี่บอกเพิ่นทำการ
สาธ
สมภารมีหลายหลากบุญหลังหากนำมาให้เจ้าเป็นพญาจากวันที่ราชผ่าแผ่โลกา สามารถสีสมบัติมีบ่ให้ให้เจ้าเหี้ยเข้าเปียกและเข้าสารหามาหกให้เจ้างกขันเงินขันเงินขันคำเป็นเพียงตาให้เจ้าเป็นพญามาเงินหกมาเจ็ดเฮ็ดก็ได้กินบ่เฮ็ดก็ได้กินเจ็ดมาแปดแวดล้อมทุกฝ่ายสร้างมาหลายเคลื่อนเข้าคอยเคลื่อนเข้าเต็มเฮือน เก้ามา10เจ็ดมาแปดเก้ามา10ให้ยกขันขึ้นขันเงินขันคำขึ้นเพียงตาให้เจ้าเป็นพญาหน้าหมื่นเตือนขึ้นยังมาเศร้าให้พ่อจะให้เงินเด้อ
สาธุ
ไม่10 ข้อเด้
เอายาอวยพรแล้วกันนะกล้วยมาทางพี่
พ่อ พ่อปู่อวยพรก็ได้ดอกข่อยก็ฟังแต่เล่าหรอกข่อยก็จื้อบ่ได้
<laughs> โอ้ยแล้วครอบครัวกับเป็นจั่งซี้แหละมีความสุขความทุกข์เข้ากันไป สาธุเด้อให้อยู่ดีมีแห้งทั้งปู่ทั้งย่าให้แข็งแรงตลอดเส้นทางการเดินทางนี่
ไปหาเก็บบักพริก
ให้ลูกเต้าลูกหลานได้เพิ่งพาอาศัย
มาไว้หาหลาน
สาธุเด้
เก็บสาธุ
อ